เชื่อหมอดูว่า อะไรที่เขาทักอะ ถูกต้องหมด แล้วฉันจะบอกวันนี้ฉันจะบอกเลยนะว่าอะไรก็ตามที่หมอดูทักทำไมถึงถูกต้องหมด ฉันจะบอกให้กับเรื่องของการ manifest สมมุติว่าเขาไม่เชื่ออยู่แล้วเรื่องเนี้ยเขาเป็นคนที่มี mindset อีกแบบหนึ่งแล้วเราไปบอกเขาว่าเรื่องเนี้ยมันมี แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง เขาก็จะบอกว่ามันไม่มีจริงหรอก กลับมานะจ๊ะวันนี้วันจันทร์มีน้องคนหนึ่งทักมาเรื่อง manifest ทักมาเรื่องเนี่ยค่ะหนูฝึก manifest แล้วก็หนูก็ไปดูหมอดู แล้วหมอดูบอกว่าไม่ได้หรอกสิ่งนั้นอะไรเงี้ยหมอดูทักบอกว่าสิ่งที่กำลัง manifest ไม่ได้ กับน้องอีกคนหนึ่ง บอกว่า เนี่ยค่ะหนูไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าหนูกำลังฝึกเรื่องนี้แล้วหนูอยากดึงดูดเพื่อนบอกว่าเพ้อเจ้อ ทำไมไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงโอ้ตายแล้ว ทำไมไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริง อันแรกก่อนนะ เวลาที่เธอบอกใคร อะไรก็แล้วแต่แล้วเธอเล่าให้เขาฟังว่าเธอ manifest อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเธอได้นู่นนี่นั่นหรือว่าเธอคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เธออยู่ในกระบวนการ manifest ฝึกแรงดึงดูดและอยากดึงดูดอะไรดีๆแล้วไปแชร์ไปแบ่งปันให้เพื่อนฟังไปเล่าให้เขาฟังแล้วสุดท้ายก็บอกว่าเขา เพ้อเจ้อ บอกว่าเธอเพ้อเจ้อทำไมเธอไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงจำไว้ประโยคนึง โลกของความเป็นจริงของแต่ละคนไม่เหมือนกันความจริงของเขาคือความจริงของเขา บอกว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นทำไมไม่อยู่ในโลกความจริงเพราะในโลกของเขามันไม่มีเรื่องนี้ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ช่วงกระบวนการที่ เรา ฝึกเรื่อง manifest เนี่ยสิ่งที่ห้ามทำแล้วก็เหตุผลที่เราไม่ควรทำคืออะไร มาเรื่องประเด็นแรกก่อนว่าเรื่องการดูหมอดู การดูหมอดู หมอดูคู่กับเรามานานมากถามว่าทุกวันนี้ฉันดูหมอดูไหมสมัยก่อนฉันชอบดูดวงมากและอีอะไรนะ อีไพ่ทาโร่อะอีไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตอะไรสักอย่างไพ่ทารอตอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาที่เรางงงวยกับความรักโดยเฉพาะความรักนะแล้วเราแบบไถฟีดไปแล้วเจอมันเด้งมานี่คือแบบ energy ที่คุณเรียกร้องหา ผู้ชายคนนั้นที่จากคุณไปกำลังจะเดินจากมาอะไรเงี้ยอู้กำลัง move on อยู่นี่ดึงตัวเองกลับมาเลยอันนี้คือ งด คือสมัยก่อนนี่ชอบดูแบบชอบดูมากชอบดูจนแบบจะ move on แล้วก็ถอยหลัง move on แล้วก็ถอยหลัง move on แล้วก็ถอยหลังเป็นประจำอีกอันนึงที่สมัยก่อนที่ทำบ่อยก็คือว่าเวลาอยากได้อะไรอ่ะจะชอบไปดูดวง ชอบไปดูดวงแล้วก็ชอบเชื่อหมอดูว่า อะไรที่เขาทักอ่ะ ถูกต้องหมดแล้วฉันจะบอกวันนี้ฉันจะบอกเลยนะว่าอะไรก็ตามที่หมอดูทักทำไมถึงถูกต้องหมดฉันจะบอกให้ แล้วก็ พอหลังจากที่ฉันมาฝึกเรื่องการฝึกกฎแรงดึงดูดฝึกในเรื่องของการ manifest ตั้งแต่ฉันเริ่มลงเรียนคอร์ส ที่ฉันเคยเล่าว่าฉันไปเรียนนะฉันลงเรียนคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์สในการพัฒนาตัวเอง แล้ววันหนึ่งอ่ะมีคนไปถามคุณครูที่ เขาเป็น coaching ว่าครูคะเนี่ย กำลัง manifest เงินแบบ จากการทำธุรกิจล้านหนึ่งเนี่ย แต่ว่า ก็ manifest ไปทั้งที่คือทำธุรกิจเนาะแล้วก็ manifest เงินให้เข้าล้านหนึ่งแล้วหมอดูบอกว่าไม่ได้หรอกเงินก้อนนั้นน่ะ ทำยังไงดีคะ ครูก็เลยตอบขึ้นมาว่า เพราะหาเรื่องไง ก็เลยได้เรื่อง ตอนนั้นก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าเราต้องการฝึกเรื่องเนี้ย เราไม่ควรดูดวง เราไม่ควรดูดวง เพราะ ถ้าสมมตินะ ยกตัวอย่าง ถ้าสมมติว่า วันนี้เธอกำลังต้องการดึงดูดเงินก้อนหนึ่ง เงินก้อนหนึ่งเธอทำธุรกิจละ การที่เธอไปดูดวงแปลว่าเธอไม่เชื่อในพลังของ Manifest เธอไม่เชื่อในพลังของกฎจักรวาล เธอมีความคลางแคลงสงสัย เธอก็เลย อยากไปดูดวงให้หมอดูดูให้ โดยที่เธอก็ไม่รู้ว่าหมอดูนั้นนะเขาแม่นหรือเขาไม่แม่น เขารู้เรื่องหรือเขาไม่รู้เรื่อง แล้วส่วนใหญ่อะเขาทายจาก energy เธอ เขาทายจาก energy เธอ energy เธอบอกแล้วว่าฉันไม่เชื่อว่าฉันจะได้อันเนี้ย เขาก็ทายจากอันนั้นแหละ เขาก็บอกเธอจากอันนั้นแหละว่าเธอไม่ได้ มันก็เลยแม่น นึกออกปะ และอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่ฉันไปดูหมอดูหลังจากที่คุณครูฝึกกับคุณครูแล้วคุณครูบอกว่าการดูให้เราเลี่ยงการดูให้เราเลี่ยงการดูหมอดู ไม่ต้องไปดู แต่บ้านฉันเป็นบ้านที่ดูหมอกันฉ่ำมาก แม่กลับบ้านทีไรแม่จะต้องพาไปดูหมอดูประจำบ้าน ก็ต้องไปดูเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ฉันทำ คือฉันไม่เปิด นึกออกปะ จิตเราอะ ถามว่าทำไมหมอดูเวลาเขาทายเรื่องราวต่างๆเขาถึงทายถูก เพราะเราอนุญาต เธอจะสังเกตไหมเวลาที่เธอสับไพ่หรือว่าเวลาที่เธอทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการอนุญาตให้เขาอะเธอจะตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานนั่นคือการอนุญาตให้เขาเข้าดูดวงเธอได้ เข้าเปิดดวงเธอได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไม่อนุญาต เธอลองตั้งจิตแบบไม่อนุญาตสิ ไม่อนุญาตให้ใครดูดวงฉัน ไม่อนุญาตให้ใครพูดอะไรเกี่ยวกับตัวฉัน ไม่อนุญาตให้ อะไรเงี้ย หมอดูจะไม่แม่นทันที เพราะว่า หรือเขาจะทักเธอในสิ่งที่ ไม่เตะตัดขาเธอทันที เพราะว่าฉันทำแล้ว ช่วงที่ บ้านฉันดูดวงช้ำอ่ะ ฉันก็ไปกับแม่ ไปกับแม่ก็ปฏิเสธไม่ได้ แล้ว ก็ดูดวงไปเพราะว่าต้องดูให้ต้องให้แม่ต้องเขาดูอ่ะ ก็ เราก็จะตั้งจิตเอาว่า เราจะอนุญาตให้เฉพาะ เรื่องพื้นๆผิวๆ เรื่องอะไรเงี้ย เราจะไม่อนุญาตให้ดูทั้งหมดอะไรเงี้ย เขาก็ทักมาแค่ เออ งานดีนะ ไม่มีอะไรให้ห่วงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะทักมาแต่อะไรที่มันดีๆ มันไม่มีอะไรที่มันไม่ดี นี่คือเหตุผลหนึ่ง คือไม่เปิดดวงให้เขาดู แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเปิด energy เปิดดวงให้เขาดูมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง สองคือทำไมหมอดูดูเราแล้วเขาดูแม่น แล้วทำไมทุกอย่างที่เขาทักมันเกิดขึ้นจริงทั้งหมด การที่เราไปดูดวงอะเราดูดวงด้วย energy ที่เป็นแบบเลเวลล่างอะเป็นพลังงานล่าง พลังงานความอยากรู้ พลังงานความทุกข์ พลังงานความไม่เชื่อ พลังงานอะไรก็ไม่รู้ที่เราไปดู เราต้อง ต่อให้เราบอกว่าดูเพื่อให้ตัวเองสบายใจไม่ เราไปดูเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจอยู่ เราเลยไปดู พลังงานล้วนๆเลย หมอดูก็ ตอนนั้นนะพลังงานเธอต่ำละ หมอดูทักอะไรไม่รู้ที่มันแย่ๆ จิตเธอจะจับแต่อะไรที่มันแย่เข้ามา แล้วมันจะฝังไปในความเชื่อเธอ หมอดูบอกว่าชาตินี้ไม่มีคู่หรอก เกิดมาเป็นโสด ตายห่าละ หมอดูทักว่าไม่มีคู่ ทำไงดีวะ มันจับไปแล้วอะจิตมันจับ เพราะเราไม่เชื่อเป็นต้นทุนอยู่แล้วว่า เราไม่คู่ควรกับความรัก ต้นทุนเราเกินนั้นแล้ว หมอดูแค่เป็นคนมา affirm มาย้ำให้เรารู้ว่า ไม่มีค่ะ เกิดมาเป็นโสดค่ะ เขามาย้ำให้เราแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกว่า เขาดูแม่น และเราก็จะหาแฟนไม่ได้ หรือหมอดูบอกว่า เนี่ยเดือนนี้มีเคราะห์นะ เดี๋ยวรถจะชน ดันชนจริงๆ ทำไมชนน่ะ เพราะ energy เราไปจับคำพูดของหมอแล้วว่า เอาจับคำพูดของหมอดูแล้วว่า เดี๋ยวรถจะชน จิตเรามันไปจับ แล้วทำไมข้อดีมันได้ เพราะตอนเราไปดูหมอดู เราไปดูด้วยความรู้สึกว่าเราเปิดใจรับพลังงานเขาแล้ว อะไรก็ตามที่เขาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี มันจะเกิดขึ้นทั้งหมด เพราะเราเอาจิตของเราไปจับ อะไรก็ตามที่จับด้วยจิตอ่ะ มันจะเกิดขึ้น เธอพอนึกภาพออกไหม ถึงได้บอกว่าเราไม่ควรดูหมอดู ทีนี้ถามว่าทำยังไงล่ะคะ ก็อยากรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหม หมอดูไม่สามารถทายอะไรของในชีวิตของเธอได้ แบบถูกต้อง 100% อะไรที่เขาทายถูกในอดีต เพราะมันเกิดขึ้นแล้วในอดีต มันเป็นพลังงานที่มันอยู่ในชีวิตเรา เขาก็เลยพอรู้ แต่อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะ เขาทายจากพลังงานของเธอ และความเชื่อของเธอ มันคือเรื่องพลังงานล้วนๆเลยทุกคน ถึงได้บอกว่า ฉันก็ยังจำคำพูดของครูที่สอนฉันได้มาตลอดว่า เพราะหาเรื่องก็เลยเจอเรื่อง ก็เพราะเอาตัวเองไปดูไง ก็ไปดูเพราะว่าอะไร ไปดูเพราะไม่เชื่อไง ไปดูเพราะไม่เชื่อไง มันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา การดูหมอดูสำหรับฉันมันก็เลยเปรียบเสมือนการเตะตัดขาตัวเอง ไปให้หมอดูเตะตัดขาตัวเอง เท่านั้น เสร็จทีนี้อันที่สองนะ ที่เจอกันบ่อยๆเลย ที่ทักมาบ่อยๆเลย คือเพื่อน ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ไปเล่าให้คนรอบข้างฟัง แล้วเขาบอกว่าเพ้อเจ้อ เหมือนที่บอกตอนต้นคลิปอะ โลกของเราไม่เหมือนกัน ความจริงของเขากับความจริงของเราไม่เหมือนกัน เพราะเราแต่ละคนมีความเชื่อไม่เหมือนกัน บางคนพี่เข้าใจนะ บางคนจะมีความรู้สึกว่าหนูอยากให้เขาแบบคิดเหมือนหนูอะไรเงี้ย บังคับเขาไม่ได้นะคะ เมื่อหลายคนแบบพี่คะเนี่ยค่ะ คือหนูอยากให้เขาแบบได้มาแบบเรียนรู้เรื่องนี้ เพราะว่าเขาแบบไม่รักตัวเองเลย หรือว่าเขาแบบไม่เชื่อเรื่องนี้เลย แล้วทำยังไงหนูถึงจะแบบอะไรอย่างนี้หนูส่งคลิปพี่ให้ดูนี่นะ พี่บอกว่าส่งให้ได้นะ ส่งให้ได้นะ แนะนำคลิปพี่ให้เพื่อนได้นะ แต่อย่าคาดหวังหรือว่า อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปจุนจ้านอะที่จะเปลี่ยนเขาเพื่อให้มาแบบรักตัวเอง อย่าไปบังคับเขาทุกอย่างมันเกิดจากความ อย่าไปยัดเยียดเขาอะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายัดเยียดเขาอะเขาจะไม่ได้รู้สึก เขาต้องอยากเรียนรู้สิ่งนั้นด้วยตัวเอง เหมือนกันกับเรื่องของการ manifest สมมุติว่าเขาไม่เชื่ออยู่แล้วเรื่องเนี้ย เขาเป็นคนที่มี mindset อีกแบบหนึ่ง แล้วเราไปบอกเขาว่าเรื่องเนี้ยมันมี แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง เขาก็จะบอกว่ามันไม่มีจริงหรอก เอาจริงนะ ทุกวันเนี้ย พี่กับพี่สาวพี่ใช้เลนในการมองโลกที่แตกต่างกันนะ อย่างของพี่เนี่ยพี่จะมีความรู้สึกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าการใช้จ่ายของเราไปแต่ละอย่างเนี่ย มันคือเดี๋ยวมันออกแล้วมันก็เข้าอ่ะ เราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราอยู่ใน stage การเงินเหมือนกันนะ ไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนกันนะ ไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนกัน แต่วิถีกับ mindset ในการจ่ายออกของเราอ่ะจะต่างกัน อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปกินข้าวที่บ้านใช่ไหม แล้วพี่ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรมื้อนี้เป็นมื้อนึงที่เราจะกินข้าวร่วมกัน งั้นไม่เป็นไรเราจ่ายก้อนนี้แหละไปแบบไม่ต้องแบบคิดอะไรมาก จ่ายเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขได้กินข้าวร่วมกัน และเราก็ยังรู้สึกว่าเรามีศักยภาพจ่าย แล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจ่ายออกไปเดี๋ยวมันก็จะมีเงินเข้ามาอยู่แล้ว เราแค่ต้องการให้ทุกคนมี quality time ได้กินอาหารที่อยากกิน ได้ enjoy เวลาร่วมกัน ฉันจ่ายไปด้วยความรู้สึกแบบนี้ ฉันก็จะแบบไม่เป็นไร เออ เอาตามนั้นแหละ อะไรเงี้ย ค่ะ ขณะหนึ่งพี่สาวฉันก็จะเป็นแบบ หุย อันนี้แพง กินอันนี้ อันนี้ก็แพง กินอันนี้ อันนี้ก็แพง แพงในที่นี้คือทั้งสำหรับตัวเองและสำหรับคนอื่น เอาอันนี้แล้วกันนะ ถูกกว่า เอาอะไรเงี้ย มันก็เลย พอมันเป็นแบบนั้นอะเราเคยพูดว่า รู้ไหมว่าถ้าเราอยู่ด้วยไหม ทั้งที่เราอะก็มีเงินจ่ายเหมือนกัน ถ้าเราอยู่ใน mindset แบบเนี้ย มันจะยิ่งทำให้เรามีแต่เรื่องเสีย แล้วขณะเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็จะคิดแค่แบบ เขาก็จะคิดเรื่องแบบ มีแต่เรื่องเสียเงิน เดี๋ยวก็ต้องจ่ายเงินนั้น เดี๋ยวก็ต้องจ่ายอันนี้ เดี๋ยวก็ต้องจ่ายอันนี้ เดี๋ยวก็ใจมันไม่เป็นปกติ เพราะมันจะต้องจ่ายอันนู้นจ่ายอันนี้จ่ายอันนั้น ขณะที่อย่างของพี่นะ แว่นที่พี่มองโลกก็จะเป็น ถึงเวลาจ่ายอันนี้คือจ่ายอันนี้ ถึงเวลาจ่าย คือเรา stage ของพลังงานการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียว มันยังต่างกันเลย แล้วถ้าฉันไปบอกพี่ฉันว่า แกต้องคิดแบบนี้แบบนี้ไหม ฉันโดนด่ายับ มึงทำได้มึงก็ทำอะไรเงี้ยโดนด่ายับ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้โดนด่ายับ ฉันเลี่ยงด้วยการไม่พูดชีวิตใครชีวิตมันชีวิตใครชีวิตมันไม่เล่าว่าฉันกำลัง manifest อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราแค่เข้าใจเขาว่าเราแค่เข้าใจพื้นฐานของเขาว่าเขาเป็นคนมองโลกแบบนี้เราไม่ต้องบังคับเขาหรอกชีวิตของเขา เราก็แค่ เราเคยพยายามอย่างของพี่เคยพยายามบอกพี่สาวพี่แล้วนะว่า แกลองเวลาแกอยากได้อะไรก็ลองทำใจให้เบิกบานดูแล้วพี่สาวฉันเป็นคนที่ดึงดูดอะไรเร็วมากง่ายมากแค่เขาจัดการใจเขาได้นะนางง่ายมากเลย ฉันบอกว่าลองจัดการใจตัวเองแบบนี้ดูดิ เวลาอยากได้อะไรอ่ะ ลองรู้สึกตื่นเต้นแล้วเชื่อว่าได้จริงๆสิ แล้วนางก็ไปทำตามแล้วนางได้ในทุกอย่างที่นางต้องการจริงๆแล้วนางก็แบบตกใจแล้วนางก็แบบแกมันได้จริงๆอะไรเงี้ย ทั้งๆที่นางมีบทพิสูจน์มากมายขนาดเนี้ย แล้วเราบอกว่าแกต้องใช้พลังงานแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะ เขาก็ยังไม่เชื่อเพราะเขาบอกว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่โลกมันจริงเพราะฉะนั้นวิธีการหลีกเลี่ยงที่ง่ายที่สุดหนึ่งคือไม่ทำให้เราใจเราตกไม่ได้ทำให้ เราเตะตัดขาตัวเองไม่ได้ให้เขามาเตะตัดขาตัวเองที่บอกว่าเราเพ้อเจ้อเราไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงอะไรต่างๆเหล่านี้ แค่เราไม่เล่า ไม่เล่า ไม่คุยเรื่องนี้คุยเรื่องอื่นไม่ถาม ไม่แชร์ไม่สอน ไม่บอกไม่ทำอะไรเลย ทำงานของเรา อยู่กับเรื่องของเรา โฟกัสที่ความรู้สึกของเรา แล้วก็หูดับเวลาที่เขาพูดอะไรประมาณนี้ว่า อะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับการเตะตัดขาเราหูดับ ความจริงของเขาคือความจริงของเขาความจริงของเราคือความจริงของเราท่องแค่นี้ท่องแค่นี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาไม่ใช่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรามันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกไม่ใช่เรื่องจริงสำหรับเขาแต่เป็นเรื่องจริงสำหรับเรา จัดการใจให้ได้แบบนี้ แล้วที่สำคัญถ้าสังเกตทัศนคติความคิดความเชื่อของเขาไม่ใช่เป็นไปในแบบที่ get along กับเราเป็นความรู้สึกเดียวกันหรือความเชื่อเดียวกันกับเราอย่าไปแชร์เรื่องราวนี้กับเขา เหมือนพี่มองมันว่ามันคล้ายๆกับปัจจตังของเรื่องพระพุทธศาสนาเวลาที่เราปฏิบัติธรรมอ่ะมันจะมีอาการบางอย่างที่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเอง แล้วเราไปเล่าให้คนที่เขาไม่เชื่อฟังอ่ะ เขาก็จะมีอคติและมีความคิดว่าไม่มีจริงหรอกเรื่องแบบเนี้ย แต่มันไม่มีจริงสำหรับเขาไงแต่มันมีจริงสำหรับเราไงมันเป็นปัจจตังไงมันเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ประโยคของพระพุทธศาสนาเลยมึง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องไปแชร์ค่ะจัดการพลังงานของตัวเองให้ดีๆแค่นั้นพอ พอได้คำตอบไหมสำหรับน้องๆที่ถามมาแล้วก็ ทั้งเรื่องหมอดูแล้วก็เรื่องของไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาเตะตัดขาเราอะไรเงี้ยจัดการให้ดีๆทุกคนเพราะว่ามันสำคัญมากกับการ manifest เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถามคนอื่น เล่าให้คนอื่นฟังพูดให้คนอื่นฟังหรือไปดูหมอดูทุกอย่างเกิดจาก เราไม่เชื่อว่า มันจะเกิดขึ้นจริง เราไม่เชื่อว่าเราคู่ควร และเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอมีเบสของความไม่เชื่อ ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่แล้ว ดึงดูดไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะเป็นไปตามที่เขาบอกอยู่แล้ว ฐานของการ manifest คือขอ เชื่อ และลงมือทำ แล้วเธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการ แล้วเธอจะได้ในสิ่งที่เธอ manifest แถมให้อีกนิดนึง ทำไม มีน้องตอนที่พี่ไลฟ์มีน้องถามว่าแล้วพี่เคย manifest อะไรได้แบบ เยอะๆไหม ของพี่อะ จะบอกว่าตัวพี่อะ manifest อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ เงินก็เล็กๆ ความต้องการเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นมีครั้งหนึ่งที่วันนั้นอยากได้แก้วกาแฟใส่กาแฟร้อนมาก แล้วก็แบบโอ๊ยอยากได้แก้วกาแฟจังเลยอะแล้วก็คิดว่าเซเว่นน่าจะมีก็เลยลงไปเซเว่น แต่ว่าพอไปถึงเซเว่นเซเว่นไม่มีก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ค่อยไปซื้อปรากฏว่าเดินขึ้นมาออฟฟิศพี่คนหนึ่ง ยื่นกล่องให้แล้วบอกว่าเนี่ยพี่เพิ่งได้แก้วกาแฟมาก็ไม่รู้จะเอาให้ใครเอาให้แอลแล้วกัน มันคือการ มันเป็นอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีแบบเวลาไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมคิดภาพว่าอุ้ยข้าวเที่ยงอยากกินเมนูนี้จังเลยถ้าได้กินเมนูนี้คงจะอร่อยปรากฏว่าเที่ยงนั้นน่ะ ก็ได้กินเมนูที่ตัวเอง คิดอยู่มันเป็นเรื่อง manifest เล็กๆน้อยๆแต่ถามว่าทำไมไอ้ที่เรา manifest ใหญ่ๆอย่างเช่นฉันอยากได้เงินล้านหนึ่งฉันอยากได้เงิน15ล้านฉันอยากได้ เงินหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่า นอกจากที่เราวางใจไม่ถูกแล้วอะอีกที่สำคัญคือ พออะไรที่มันเป็นเป้าหมายใหญ่มันจะมีความอยากเข้าไปเกี่ยว เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความอยากเข้าไปเกี่ยวแปลว่า เราเอาฐานพลังงานอยู่ข้างล่างละ ข้างล่างคือพลังงานความอยากคือพลังงานที่ lower energy มัน ทั้งความอยากมันจะเต็มไปด้วยความสงสัยว่าจะได้หรือไม่ได้มันจะเป็นความโหยหาความ needy อะไรเหล่านี้ไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องวางใจให้เป็นปกติการที่เราจะสามารถวางใจได้เป็นอย่างเป็นปกติต้องทำยังไงคือต้องลงมือทำ ต้องลงมือทำ พอทุกวันนี้พอพี่เริ่มสัมผัสอารมณ์นั้นนะสิ่งที่พี่ทำคือ พี่อยาก manifest เงินให้หลั่งไหลเข้ามาแบบดุจห่าฝนใช่ไหมฉันไม่ได้เป็นจำนวนก้อนแล้วนะอยากได้เงินแบบดุจห่าฝนหลั่งไหลมาตลอดเวลาลืมตาก็ได้เงินหลับตาก็ได้เงิน พอฉัน manifest อย่างนั้นนะฉันลงมือทำ ฉันลงมือทำทำอะไร1ฉันทำ YouTube 2ฉันออกแบบสื่อการขาย3คือฉันทำหนังสือ e-book 4ฉันทำคอร์สออนไลน์ แล้ว ฉันก็ลงมือทำด้วยความเชื่อว่าสมัยก่อนเวลาฉันทำอะไรอย่างเงี้ยฉันจะชอบคิดว่าขายไม่ได้หรอกสุดท้ายฉันวางใจเลยว่าฉันมอบสิ่งดีๆให้กับโลกแล้ว ใครจะและสุดท้ายสิ่งดีๆนั้นมันจะทำงานด้วยตัวของมันเองฉันทำหน้าที่ฉันแล้วหน้าที่ฉันคือการมอบสิ่งดีๆให้กับโลกฉันทำแล้ว สิ่งที่เหลือจากนั้นคือ โลกจะจัดสรรของมันเอง แล้วฉันก็ ขอแล้วไง ขอแล้วว่าขอให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาดุจห่าฝน มีเงินเข้าดุจห่าฝนทั้งยามหลับและยามตื่น ลงมือทำคือทำช่องทางให้พร้อมสำหรับการรับเงิน แล้วก็วางใจ วางใจว่าณขณะนี้ฉันได้มอบสิ่งดีๆให้กับโลกแล้ว ที่เหลือคือโลกจะจัดสรรตามกระบวนการที่ฉันขอเอง แล้วหลังจากนั้นฉันก็วางใจเป็นปกติ แล้วมันก็จะมีแบบนี้ด้วยนะว่า เวลาที่มีคนแบบทักเข้ามา สมัยก่อนฉันจะอยู่จิตใจฉันจะอยู่ที่เขาจะซื้อฉันไหมวะ ฉันจะรู้ ฉันจะดีหรือไม่วะ อะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ แต่พอฉันรู้สึกว่าฉันมอบสิ่งดีๆให้กับโลกอะ นี่คือการช่วยเหลือ ฉันเปลี่ยนปรับ mindset นะ ฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อขาย ฉันทำสิ่งนี้เพื่อช่วยเหลือคน ฉันทำสิ่งนี้เพื่อช่วยให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันทำสิ่งนี้เพื่อส่งมอบสิ่งที่สวยงามให้กับผู้คน ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คน การที่คนจะซื้อเข้ามาคือเขา appreciate ในสิ่งที่ฉันทำ ฉันไม่ได้บังคับให้ใครซื้อ แต่เขาเห็นค่ามันเขาเลยซื้อ เขาเห็นว่ามันมีประโยชน์เขาเลยซื้อ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเลย ถ้าใครจะมองรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเขา เขาไม่ซื้อ ไม่ใช่ความผิดเขา เพราะเขาอาจจะยังไม่เห็นค่ามันในวันนี้ แต่เมื่อเรามอบสิ่งดีๆให้กับโลกแล้วอะ คนที่เห็นความดีของสิ่งสิ่งนั้นนะก็จะให้ค่ามัน เธอพอนึกออกไหม พอมันเป็นแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับการที่มีใครทักมาแล้วไม่ซื้อของเรา ไม่ตื่นเต้นนะ ไม่รู้สึกว่าต้องไป force เขาให้ซื้อด้วยซ้ำ ไม่ได้ hard sell ด้วยซ้ำ ทุกคนจะสังเกตว่าเวลาทักมาใน LINE แอดพี่ไม่ได้ hard sell นะ แล้วมันมีบางคนที่ทักมาแล้วบอกว่าแล้วเคยทักมาแล้วบอกว่าหนูอยากเรียนเพื่อที่ดึงดูดแฟนกลับมา พี่พูดคำนี้ว่าถ้าหนูอยากเรียนเพื่อดึงดูดแฟนกลับมา ไม่ต้องลงเรียน แต่ถ้าหนูคิดว่าหนูจะลงเรียนเพื่อดึงดูดตัวเองกลับมา นี้ลงเรียน ฉันไม่ได้อยากได้เงินเขา ฉันไม่ได้อยากได้เงินจากความทุกข์ของใคร แกนึกออกปะ ถ้าเกิดแกมีเป้าหมายว่าแกจะมาเรียนเพื่อคนอื่น เพื่อดึงดูดแฟนเก่ากลับมา เพื่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเรียน ไม่อยากให้เรียน แต่ถ้าแกบอกว่าแกอยากมีความสุขมากขึ้น แกอยากเป็นคนที่เติมเต็มมากขึ้น แกอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แกอยากดึงตัวเองกลับมา ฉันจะบอกว่าเรียน คือมันเป็นแบบ มันเป็นการที่เราส่งมอบสิ่งดีๆให้กับโลกอะ แล้วเราปล่อยให้เป็นหน้าที่โลกที่จะเห็นว่าสิ่งนี้มันมีค่าหรือเป็นมีสิ่งดีๆไหม หน้าที่ฉัน ฉันทำหน้าที่แล้ว แกนึกออกปะ พอมันทำอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นพูดเรื่องอะไรอยู่วะ มันก็เลยกลายเป็นกระบวนการของมันอะ เราได้ทำเรียบร้อยแล้ว พอเราลงมือทำอะ มันก็จะไม่ พอมัน แล้วพอหลังจากนั้นอะ เธอเชื่อไหมว่ามันจะมีคนมากมายเห็นคุณค่ามัน แล้วเงินก็เข้ามาทุกตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่น อะไรเงี้ย ยามหลับยามตื่น เปิดเห็น เปิดขึ้นมาเห็นเงิน เปิดขึ้นมาเห็นเงิน เปิดขึ้นมาเงินเข้า เปิดขึ้นมาเงินเข้าอ่ะ พอมันได้ energy นะ มันก็เลยรู้สึกว่าวางใจแล้ว วางใจแล้ว เพราะว่าเราทำหน้าที่เราแล้ว เราขอ เราส่งมอบความดีๆ เราส่งมอบความรักให้กับโลกแล้ว ที่เหลือคือโลกจะส่งกลับมา มันคือ like attract like เราส่งออกไป แล้วสิ่งที่อยู่ในพลังงานเดียวกันจะดึงกลับมา แล้วมันก็เลยกลายเป็น state ที่แบบไม่ได้มีความอยาก มันรู้แล้วว่ายังไงก็เกิด ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ยังไงก็เกิด มันก็เลยไม่ได้อยู่ใน state ของความโหยหา state ของความอยาก ก็เลย ค่อยๆหั่นให้มันเล็กลง ความอยากมันจะลดลง หั่นให้เป้าหมายเราเล็กลง สมมติว่าเราอยากได้เงินล้านหนึ่งใช่ไหม หั่นเป้าหมายให้เล็กลงนิดนิดนิด เล็กลง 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 แล้วความอยากมันจะน้อยลง แล้วมันจะดึงดูดได้ง่ายขึ้น ลองใช้วิธีนี้ดู ทำไมดึงดูดอะไรที่มันใหญ่ๆ ยักษ์ยากเพราะมีความอยากอยู่ จัดการความอยากของเราได้ แล้วมันจะทำให้การดึงดูดง่ายขึ้นมาก สามเรื่องนะวันนี้ เรื่องหมอดู เรื่องคนใกล้ตัว แล้วก็เรื่องความอยากเกี่ยวกับการ Manifest ลองเอาไปปรับดูนะจ๊ะทุกคน